หมื่นปลาย
สามหมื่นปลาย
สามสี่หมื่นแหละ
ไปถามอยู่ห้านที่ไหน
ถามอยู่ศูนย์
ถามอยู่ศูนย์ ใบของกูแห้งสิบ่อันนั้นเด้อบ่ซั่นน่ะ ก็สิคือคือกันเนาะพวกฟอร์ดแพง
คนจีนคือกัน
มานี่ข่อยไปเปลี่ยนอยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะมานี่ข่อยไปเบิ่งอ่าอยู่ไทยนะเขาว่าราคาส่ำ ห้าหกพันบาทก็มีคันราคาธรรมดาอันนี้สั่งมาแต่ศูนย์แล้วก็ไปให้ห้านเขาเปลี่ยนมันตกอยู่อ่า เก้าพัน เก้าพันแล้วก็รวมทั้งค่านะมันสิตกอยู่หมื่นปลายนะหมื่นปลาย
คนอยู่ค่าย
ฟังเล่ากับเกียมโตคือกันนะทุกคนเนาะ
อุบลตอนนี้กำลัง แจกปืนให้ทหารเนาะทุกคนเนาะปืนกระสุนนั่นแหละ
อยู่ไส
ก็อยู่หม้องกูเฮ็ดเวียกติเออ
อุบลนี่บ่ ว่าเขาแจกไปเล่นบ่
แจกพวกเขาสิฝึกไว้นั่นล่ะ
เกียมเลยเนาะ
แจก แจกแล้วก็ซ่อมซ่อมแล้วก็ไป
แจกแล้วซ้อมซ้อมอยู่ในค่ายแล้วก็แล่นหลบนำเสาขายในค่ายน่ะ
เกียมเลย สวัสดีครับสวัสดีชาวไทยชาวลาวที่อยู่อเมริกาอยู่เวียดนามพม่ากัมพูเชีย ตอนนี้อ่ากำลังเข้ามาไทยนะครับทุกคน เข้าไปอุบล จุดประสงค์ของผมก็คืออ่าไปเที่ยวตะวันแดงเฮ้ย บ่แม่นแล้ว เสียรถเขาไปไปแป้งนะทุกคนเนาะโอ้ยบอกแล้วบิ๊กใหญ่อย่าซื้อรถฟอร์ดเห็นบ่ บอกให้ซื้อโตโยต้าก็บ่ซื้อมาซื้อหยังรถฟอร์ดมันเพเห็นบ่ เลยเสียรถเขาไปแป้งเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากว่าอยู่ลาวมันบ่มี อยู่ลาวก็สิมีอยู่แต่ว่าอยู่ปากเซบ่มี เสียรถเขาไปเปลี่ยนกระจกเนาะนี่เห็นว่านี่กระจกมันร้าวมันเฮ็ดให้หาเงินบ่เกิดบ่ขึ้นบ่เงย เฮาก็เลยแบบอ่า สิมาเปลี่ยนอยู่อุบลเนาะ ราคามันก็น่าจะถูกกว่าไทย ถูกกว่าปะวะ มันมีสองราคาเนาะทุกคนนะครับไปเปลี่ยนอยู่ศูนย์มาเลยอืมอยู่ปากเซกับท่านมีศูนย์ ราคาเปลี่ยนกระจกแพงบ่เบาคุณรถแมงไปถามจากร้าน
สามหมื่นปลาย
สามหมื่นไป
สามสี่หมื่นแหละ
ไปถามอยู่ห้านที่ไหน
ถามอยู่ศูนย์
ถามอยู่ศูนย์ ใบของกูแห้งสิบ่อันนั้นเด้อบ่ซั่นน่ะ ก็สิคือคือกันเนาะพวกฟอร์ดแพง
คนจีนคือกัน
มานี่ข่อยไปเปลี่ยนอยู่ไทยเนาะทุกคนเนาะมานี่ข่อยไปเบิ่งอ่าอยู่ไทยนะเขาว่าราคาส่ำ ห้าหกพันบาทก็มีคันราคาธรรมดาอันนี้สั่งมาแต่ศูนย์แล้วก็ไปให้ห้านเขาเปลี่ยนมันตกอยู่อ่า เก้าพัน เก้าพันแล้วก็รวมทั้งค่านะมันสิตกอยู่หมื่นปลายนะหมื่นปลายเปลี่ยนกระจกอยู่ทางหน้า บ่แพงปานใดก็เลยเอ้าตัดสินใจ เข้ามาแปลงอยู่ไทยซะใส่น้ำมันก็ประมาณพันหนึ่งไปกลับก็ รวมๆก็สิประมาณอ่าหมื่นกว่าๆนะถ้าเปลี่ยนอยู่ลาวก็สามหมื่นก็แพงโพดก็เลยมาเปลี่ยนอยู่ไทยเอาเนาะ วันนั้นกินข้าวซ้ำมาสามคนข่อยบ่โต้แล้วก็ บ่เป่า พี่น้องเชิญบ่อ่านเลยทุกคนเดี๋ยวเขาไปเซเว่นก่อนเนาะ เพราะว่าบ่ทันกินข้าวเด้ บ่ทันเข้าฮอดไทยซ้ำ <coughs> ออกมาจากเซเว่นเบิดไปแล้วหกร้อยใส่น้ำมันพันหนึ่งพันหกเฮ็ดประกันภัย อ่ารวมรายจ่ายโดยเฮ็ดประกันภัยอ่าแปดร้อยจ้ำอีกสองร้อยเป็นพันหนึ่งพันหนึ่งสองพัน บ่ทันฮอดไสเบิดสามพันแล้ว สามพันห้อยคันตีเป็นเงินกีบกะ
ล้านต่อแสน ต่อสองล้านนะสองล้านเดียวเงินเหรียญเงินเดือน
ล้านเก้า เออสองล้านโหสองล้าน เบิ่งเอาไปเต็งเชลซียังได้แหละ เต็งแมนยูก็ได้แหละ มากินข้าวไปเนาะทุกคนเนาะบาตูได้เป็นหยังก็
เกี๊ยวกุ้ง
เกี๊ยวกุ้งบาเป้าได้เป็นข้าวผัดเนาะ
ขอพัดกะเพรา
โอ้ยมาไปอยากคิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าเนาะเดือนแปดพุ่นแหละสิพาลูกพาเต้า กับทีมงานไปเที่ยวกรุงเทพทุกคน ไปกรุงเทพครับ แวะนอนวันบ่อันเนาะประหยัดรายจ่ายไป
และและไปตุนเพื่อนเขา
อืมไปใส่กระตุ้นนั่นแหละ กระตุ้นอยู่นั้นนี่เขามีเห็ดเพาะเด้ไปแกงกินหมดแดงเรื่องมันสิซื้อฝากคนอื่นมาจ้ะ
นี่ชื่อแกง
โอ้ มาตู
จะเป็นเรื่องแกงนะตามมึง
โอ้ตาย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 
อืม
ดี ไม่แสบเยอะ
เขาพูดแบบพริกไหนเว้ย
กินแบบ สบายสบายเลย
ก็พูดแบบพริกเกี่ยวไหนเว้ย
จากเลย
เมื่ออื่นไปทุกคนเสียรถ
ได้นะ
เสียรถเขาไปศูนย์เขาไปแป้งนะ เพราะว่าเฮามาเนี่ยก็สี่ห้าโมงมันค่ำแล้ว
โอ้กูก็ลืมกินไข่ไหมเนี่ยในใส่ไม่ไข่ กูเอากินแกงจริง
มาฮ้อนเถอะวะ
ป้าเนี่ย
ฮ้อนเพราะ
เอ้ย
อือหือ เดี๋ยวกินข้าวกันนะทุกคนเพราะว่ามันฮ้อนแล้วแม่นครับ
<laughs> ขอถ่ายรูป
โอ้ได้ครับได้ได้ได้ครับ
ไอ้นี่นะครับรบกวนครับ ผมไม่แน่ใจตอนแรก
อยู่พี่พี่อยู่นี่ป่ะครับ
บอครับอยู่ปทุมครับ
ปทุมอ๋อ
ปทุม มาทำงานที่อุบลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใจหลายครับ ใจหลายครับ ดีครับ
โอ้
โอ้
บอก
นะครับ
โอ้บาโตพาเพลินเนาะ
โอ้ยครับ
<laughs> วิดีโอครับ
วิดีโอมันเป็นวิดีโอเฉย
โอ้บาโตดังเลยพาเพลิน
ใจหลายครับ
โอ้บาโตปอกไข่ซื่อๆมีคนถ่ายรูป
วิดีโอ
ธรรมดาแหละถ้าอยู่ลาวเนี่ยโอ้บักบิ๊ก
ถ่ายรูปเลยเว้ย
บ่ถ่ายนะโอ้ถ่ายรูปบ่บ่บ่เห็นมันจะเบื่อแล้วบักห่านี่ เอากินข้าวกันทุกคนบัดนี้ ตอนนี้ก็ฮอด
สวัสดีบายโซ
บ้านบ่าวอันแล้วเนาะ
ครับเพื่อน
บุยบุย
สวัสดีครับ เพิ่งมาบ้าน
มาบ้าน
เมื่อบ้านครั้งแรก
บ่ บ่อันนี่
บ่ฮู้จะเป็นจังไหน
น่าจะว่าเป็นครั้งแรก
บ่อันซื้อเฮือนสองหลังเลยเว้ยให้ตัวอยู่ที่นี่ได้บ่
มึงเออเข้าไปเลยเนี่ย
มันก็รวยโพดบ่อันเอ้ย
ซื้ออะไรมึงเลยนี่
แม่นบ่
ซื้อลิ้นซื้อๆตินี่
บ่แท้บ่อัน
เออเฮือนมันเลยนี่
เอาให้มันมัน
กูเฮ็ดไว้รับแขกมันตัวนี้
ว้า
หลัง
ให้นอนเฮือนใด
รวยเกิน
ฮะ
นอนเฮือนนี่บ่
แล้วตีถากูเจ็บเมียกูมาตั้งมาใครเอา
โอเคโอเคโอ้บ่อันออกบ้านใหม่
เอ้า มึงบ่แท้นี่บ่
ก็มาขึ้นเฮือน
เอ้าก็บ่แท้
ส่วนมาขึ้นเฮือนเลยนี่
เอาแม่นใช่บ่
เอ้า
ตัวมึงอีหยัง
เอ้า
บ่อัน
มันบีบ
ปอหากำลังรถสภาพ
บ่ธรรมดา หมู่บ้านนี่เพิ่นจะกวดซื้อเอาแต่ละหลังแต่ละหลัง
ไปเดี๋ยวคนเครื่องลงก่อนทุกคน
พอเพิ่นสิซื้อหมู่บ้าน
เท่าไรอันตอนนี้ซื้อจากล้าน ฮะ
แปดแสน
แม่น
แปดแสน
จ่ายสดเลยเงินเรา
ฮะ แปดแสนได้แต่ที่ได้แต่ที่ดินนี่เนี่ยที่ดินแปดแสนมันเสียเดือน
แปด
อ๋อที่สุด
สองหลอกล้านหก มันสองหลอกอยู่นี่
บ่อันก็รวยโพด
รวยสูงบ่ได้ดอก
แข็งหลาย
ไปไปเอาเครื่องลงเฮา
ไปไป
อะไรเลย
ไม่เนาะทุกคนเนาะปกติก็ไปนอนโรงแรมดอกแต่ว่า มานอนนี่เมียจะไว้ใจกว่าเด้
เออ มาถ่าย
อาจจะไปใส่บ่ได้
ให้กูถ่ายคลิป น้ำแหน่เพราะมีหมู่ถ่ายคลิปเนี่ยเว้ยไปนอนหมู่อื่นไม่หมู่ถ่ายเลยนี่
เอา หินแห่มึงซื้อมาเฮ็ดหยังซื้อมาเฮ็ดเฮือนบ่
เจ้าบาทนี่
หินแห่
เจ้าบาทนี่ไม่ซื้อมานี่
บักโต้นะมันซื้อ
สี่ร้อย
จักโลฮะ
สี่โล
สี่โล
หักกลัวบ่ฮอด
แต่ว่าอยู่ไทยก็สิประมาณเอ้ออยู่ลาว
โลหนึ่งโลหนึ่งห้าสิบบาท
อยู่ลาวมันแปดขีดแปดขีดถ้ามาสั่งอยู่ไทยมันได้แปดขีด
อยู่ไทยให้มันอันนั้นนะ
โลนึง แต่สั่งมันจะแข็งกว่ากันอยู่อยู่ไทย
นี่
มาทุกคน
เออเอาไปแกงที่ตัวนี้เฮ็ดอันนี้มึงเนี่ยโตมาโตซื้อเฮ็ดละโงกมานำเนาะ
มันไงฮอดบ้านแล้ว
แกงกินมื้อแลง
สวัสดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน
เอาเครื่องมาเอาเครื่องไลฟ์ TikTok มานำเนาะทุกคนเนาะ
ฟังไทยโดยกงมาทุกคน
โอ้บ่เป่าบ้านนอกเกินมาหอไทยถือเฮ็ดละโงกมานำ เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดละโงก
เห็นละโง่เห็นละเห็นละ สินะเห็นแล้วก็
อิหยัง โอ้เฮ็ดละกะซอง
เห็นละโงกโงกเว้ย
โอ้ เอาอันนั้นลงเนี่ยตีแหละ ตู้ตีเฮาหั่นนะ เออเดี๋ยวจังเอาลงก็ได้เอา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี เบิดระเบิด
มาบ่ลิงมาอูยังในเครื่องในรถเต็มอยู่
โบลิ่งโบอิง
มาตัวไหนไข่เลยออกลูกตัวไหนออกลูกนี่ อ้าวตัวนี้มีลูกวะนี่
บ่มันอ้วน
อ้าวคนมันเป็นหยัง
ฮะ
แหมบริมันพัดคน
โอ้
บริมามามา
พวกนี้ก็พัดมันเนาะพวกนี้ออกใหม่
ไม่ได้กินดอกยังก็กินไอ้เอ้
โอ้หอดยามมันตีสะบักเข้มเบกกูจังคนหล่นนะแถวว่า
เออ
แม่
ยามมันบ่นี่
มันพัดคนเห็นบ่นี่
โอ้ยามมันกูคิดว่ามันแพ้นะ
ช่วงนี้กำลัง กำลังพัดคน
ที่มันเป็นนั่นเป็นนี่
มาอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะ
อ่านั่นกระติกนั่น
ไม่ยังอ่ะนะ
น้ำ
โอ้บ่อันต้มอีสังวะอันนี้มันผิดกฎหมายไดอัน
โอ้ เอออยู่ไทยบ่ผิด
โอ้ยอันเอ้ย
โอ้
โอ้ย เจ็บหัวดิ
มึงไม่อยากวะ
อยาก
<laughs>
โอ้อันน้ำก้อนวะนี่
โอ
โอ้
้
อันเอ้ยสิเป็นคนนั้นนะวะ
อ่าอันเอ้ยบัวาเปิดออกมานี่กุ้งเผาเนี่ย
โอ้ น้ำก้อน
โอ้
บ่มีหยัง
น้ำที่ซื้อ
เจ๊หวานมาทันมาบ่
ใช่
เจ๊หวานมาหรือบ่
เจ้าหวาน สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ
มาฝากมือไว้จักไว้สิอยู่จักเดือนหนึ่งนี่แหละเมียไล่มาแล้วนี่
เออเจดอนไว้ใจโลดมาบ้านมาหาบักอันนี่
แฮงบ่ไว้ใจเมียกูวะ
มันตัวเยอะ
ความ
คือแห้งบ่ไว้ใจ
พี่ต้องคุยเนี่ย
มันจะซื้อผ้า
โอ้
อยู่ไหนเนาะทุกคนเนาะมันจักม่วน
สบายดีสบายดี
ส่วนบ่อันไปดิน
โอ้
สบายดีพี่น้อง
ปากเซกะ
บ้านยังนี่เขาเอิ้นนี่
คำเจริญอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบล
สำราบ
อำเภอวารินชำราบ
อำเภอชมบุรีใช่ไหม
วารินชำราบ
บาลีซัมบา
โอ้อุปกรณ์อีสังมาครบสุดนี่นะ
ผมนี่มึงอย่าหันดิมึงเขมิ้นมึงที่เว้ย
กูเอาตู้ลำโพงมานำกูเห็นเฮ็ดมันบ่มีตู้ลำโพง
พอดีเลยมามึงสิไป
ไปใส่
ออกรบซอยกูบ่
มื้อใด
ไปนำกันแน่นี่
ตุ้ยตุ้ย
มื้อใด
เอาเขาสิออกรบเด้
โอ้อันหาว่าอุบลหาว่า
ตุ้ยแท้
อุบลกับ
มึงบ่ได้ไปติมึงทหารอากาศไปซะบ่
ฮะ ตกกระพุ้ย
พอดีมึงมากูสิชวนไปใครเป็นทหารเก่า
โอ้คนโหลดหลายเนี่ย
บ้าวโตบ่เป็นทหารเก่า
อยู่อุบลเนาะทุกคนเนาะหมู่บ้านนี่อืมเขายิงกันกับกัมพูเชีย
บาท
กำลัง
แม่นแม่นในข้าวอยู่เพราะว่าอันไหน
เขาบ่แจ้งมาบ่ทหารอากาศเขาก็แจ้งอยู่
ทุกคน
มันเกิดเขาแจกแล้วก็เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวตัววาดนะ
บ่ เตรียมตัวเลยเนาะ
เออ
เตรียมตัวอ่ายนต์แล้วเพราะว่าบางอันนี่เป็นทหารอากาศได้ยนต์เลย
บ่ บ่อันไหน บ่แม่นแต่บ่แม่นแต่ฟังไทยได้เกียมโต
ตอนนี้ มื้อนี้มื้อนี้อยู่บนอยู่ค่าย
ฟังลาวกับเกียมโตคือกันนะทุกคนเนาะ
อุบลตอนนี้กำลัง แจกปืนให้ทหารเนาะทุกคนเนาะปืนกระสุนนั่นแหละ
อยู่ไส
ก็อยู่หม้องกูเฮ็ดเวียกดิเออ
อุบลนี่บ่ โอ้เขาแจกไว้เล่นบ่
แจกพวกเขาสิฝึกไว้นั่นแหละ
เกียมแล้วเนาะ
แจกแจกแล้วก็ซ่อมซ่อมแล้วก็ไป
แจกกระสอบสอบอยู่ในค่ายแล้วก็เรียนรบนำเสาขายในค่ายน่ะติ
เกียมแล้ว เอาไหมเฮาซ้อม พับจี อยู่เด้
เออโอ้
วิธี
ไปนำได้ปะวะ
วิธีหลีจังได๋วะ
เออ
เขาให้
ของไผมัน
เอียงก่อน เอ็ม เคให้
แต่ว่าทหารลาวก็
โอ้ให้ เอ็มเค
เชิญออกคือกัน
เอ้ยอีหยังก่อน
พอโต
เอ เค
เอ เค
เอ เค
โอ้ เอ็ม เค ผู้มันแห้งโพด เอ็ม เค เอ เค สิเชื่ออยู่มึงเป็นทหารนี่แต่ว่าบ่จักปืนบ่นี่
แต่คิว
อยู่อยู่อุบลเขาก็ใส่กันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนาะ
ไอ้โซกับมีแต่ว่า
มันมีอ่าอยู่ชายแดนนะยิงกันอยู่แต่ก็บ่มีคนบาดเจ็บเนาะ
อันยังนี่อัน เจ้าเสวยหรอ
กูซื้อว่ากูซื้อฟ้าลั่นเขาตัวกูบัดนี้มันกลายเป็นหยังมันเหมือนฟ้าลั่นที่บัดนี้
เจ้าเสวยตีนี่
ฟ้าลั่นอยู่บ่นี่
มันเขียวเสวย
เจ้าเสวย
บ่ลั่นบ่
บ่
มันออกสมๆน้อยนึงเลย
มันมัน
เอามึงลองปอกมันปอกอยู่บ่เลย
บ่บ่ปอกเขาตัวกู
แตกอยู่บ่บ่ปอกบ่แม่นแสดงอ่ะ โอ้เมื่อนี่สิเก็บให้เมียกูก่อน เมียกูมักเด้นี่หมกม่วงอีหลี
หาของฝากเขาฝากเนี่ย
โอ้ครับกินสุกบ่แซ่บหมกม่วงนี่อัน
ขวดซุปเนี่ย
สุกสุกบ่แซ่บบ่ต้องกินสุกกินดิบแบบนี้นี่แหละ
มันหน่วยใหญ่เนี่ย มัน
เอาเอาเอา
มันกำลังเสียบตอนนี้มันมันมันเพิ่มน้อยหนึ่ง
อะตึงกะอะตึงกะอะตึงกะ
เออสิเอามาฝากเมียก่อน กระจกหามื้ออื่นพุ่นติมา
กูนัดเขา
จุดประสงค์เฮาก็คือมาเปลี่ยนกระจก
โอ้
กู
นะทุกคนเนาะ
ยมันนี่ก็ซ้ำมียาดีเนาะ
ว่ามื้ออื่น
มื้ออื่น
มื้ออื่นสายๆกูว่ากูบ่รู้ว่ามึงสิไปจักโมงไง
ฮะ
หรือกูไปเข้าแถวมึงสิกูขับไปถ่าก็ได้ถึงมึงสินอนยามมื้อเช้า
เออมึงขับไปก็ได้
เพราะกูสิไป
มึงขับไปปาไว้อยู่ห้านเขาก็ได้
เข้าแถว เข้าแถวเฮ็ดเวียกคราวนึงกูจะสิออกมา หรือมันรถแล้วก็บ่เที่ยงสิน่าจะแล้วมั้ง
เออขับไปฮอดอยู่รถพ่วงซ้ายพ่วงขวา
โหอยู่แต่ว่ามึงก็นอนถ่าก็ได้ถ้ามึงนอนแจ้ง
มันก็อย่างนี้
เออขับไปนะก็ได้
ดูก็ถามเลย
มึงมานี่มึงนอนแจ้งอยู่แล้วแหละ
สลัมแมนเลยสลัม
มีดมาก
ปกติอยู่บ้านก็แจ้งคือเก่านะ
เออ
มันไม่ดึงภาษาลาว
ยามเช้ากูไปเข้าแถวเฮ็ดเวียกหน่อยหนึ่งก็
มื้ออื่นนะทุกคนเนาะ
มันไม่ดึงภาษาลาว
สิออกมา
บุลิกบุลิก
กูหยุดสี่มื้อหยุดหยุดให้มันครบสี่มื้อเด้อกูหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร
โอ้ย
หยุดซ้อมรบนี่ได้
ทางคนที่ซื้อตอนนั้นคนมันก็มาเหมือนเงาเงา
วันหยุด
หยุดกินกระท่อม
มันตามปฏิทินหยุดหยุดตามปฏิทิน
โคตรนุ่มเลยนะ
โอ้
เอ้า
เขาแหละหยุดซ้อมรบไปลุยอันนี้หยุดกินกระท่อม
กูบ่ได้ไปนำเขาบ่มีรายชื่อ
ทหารอากาศ ผมมีรายชื่อ
ถามว่าอยู่ทหารอากาศ
กูบ่ได้ไปออกรบกับเขาเพราะเพราะมีทหารเกณฑ์ในกับทหาร
มึงขับยนต์เป็นอยู่มัน
สอบแต่สอบแต่ยนต์
มันอยู่ในสอมแปลง
สอบพวก
สอบแป้ง
อืม
สอบแปลง
โอ้พวกสอบแป้งแม่นแล้ว
เวลายนต์ถึกยิงอีสังมาเนี่ย
พวกสอบแป้งแม่นเขาให้อยู่แต่หัน
สอบมันสอบ สอบมันวง
บางที่ก็แบบแนวหลังเขาเอิ้นแนวหลัง
แนวหลังแบบรถอันมันมีปัญหากับบินกลับมานะ
แม่น สมมุติมาบ่ได้กับพวกนี้ไป
สมมุติว่าขี่ไปสมมุติว่าโซ่โซ่ยานเนาะบินมา
ไปแป้ง สวยนะ
อ่า
เข่งโซ่
เออ
อ่าแบบ
พายเข่งโซ่โอ
น้ำมัน้เมิดจังสิ
เล่นมุกกูเลย
ขึ้น
เอาบ่มีโซ่บ่ยนต์
หมา
อ๋อ
มันไม่มี
มีแต่สายพานเนาะ
แต่รถไฟมันปลายางไหนอยู่
แม่นเหรอ ปลายางแพงบ่ว่าปลายางรถไฟวะ
รถไฟก็
สอง
ปลาเทื่อหนึ่งก็ว่าสองสามหมื่นบาทเนี่ยนะ
เอ้า ปลาเมียเด้ซะ
ทหารลาวเสริมกัน
เมียเด้
ปลาเมียปลาบ่ได้
โอ
ทหารลาว
<laughs> ปลาเมีย
้
ทหารลาวเอาลงไปประมาณ
มื้ออื่นเนาะทุกคนใส่เบาอันขับรถไปอ่า
สองพันสองพันหน่อย
ไปฝั่งไทยหั่นแหละเออไปฝั่งไทยไปห้างอยู่ไทยหั่นแหละ
เข้าไปกัน
มาลามาซอยบ่
บ่บ่มาซอยเสริมเลย มันเป็นแบบว่าแบบไม้
เดี๋ยวมื้ออื่นเฮา
เดี๋ยว
ไปเปลี่ยนอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ
เรามาขายเดี๋ยว
แต่ว่าคลิปนี้เฮามาฮอดนี่ก่อนแล้วก็สิพากันแกงหอกแกงเห็ด แล้วก็เสื้อพวกมาเด้อทุกคนสั่งเห็ด เสื้อแบบกล้องห้วยไร่ฮีตีด้วยนะ
อัน not that
อันนี้ เสื้อ
not that
นอแตดเนาะทุกคนเนาะ
not not that
อืมหรือ
<laughs> not that
ว่าภาษาลาวก็เสื้อนอแตดนั่นแหละ โคตรงามทุกคนเห็นบ่แพรมันสไตล์วินเทจคอนี่ก็แบบ
คุณภาพดีเลย
บ่มีฮุบนะคอนี่บ่มีเตื้อยนะซักอะ
เป็น ผ้านี่เกรดเกรดอ่าคอตตอนพรีเมียม
อ้าวคือบ่เห็นรอยหยิบเลยวะ
นี่แหละมันคากบอลนี่แหละ
คักเลย
บ่บ่มีห้อยยิบแล้วก็บ่มีห้อยต่ออีกปกตินี่คือเสื้อยืดนี่มันสิแบบสองผ้าพับกัน
อืม
อันนี้บ่มีเออนี่เห็นบ่แบบนี้
นี่แม่นแบบนี้
แต่อันนี้เป็นแค่พื้นเดียวเลยม่นๆมาให้เลย คากได้นี่นะบ่มีห้อยต่อเทบ่คือหมู่
ใส่เลย
งามเลย
ราคาขายเฮาอ่า ราคาเงินกีบ สี่แสนเก้าสิบ สี่แสนเก้าสิบพันนะทุกคนเนาะ หรือว่า ซื้อเสื้อกล้องห้วยไร่ไอ้กล้องใช่ปะ
หมื่นแปดเก้าร้อยเห็นบ่
ไปก็ร้อยได้สองพันสี่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบบาท แต่ว่าเฮาก็ไปเทียบเนาะเรา คนมีชื่อเสียงระดับโลกระดับประเทศอืม แต่ว่านี้เฮาก็เฮ็ดราคาส่ำนี้เฮาแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนสนใจหลายแล้วเดี๋ยว กลับเมื่อลาวเพิ่นทุกคนเดี๋ยวเฮาสิถ่ายแบบแล้วก็สิขายดีๆอันนี้เฮาถ่ายทุกคนเบิ่งซื่อๆว่าเครื่องมาแล้วเด้อถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เนาะคนลาวก็เบอร์ WhatsApp เก้าเจ็ดหนึ่งสี่ศูนย์สี่แปด เอาบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวเฮาสินั่งซุ่มแซวก่อนบัดนี้